วันนั้นวัดได้ 40 เซนใช่ไหมครับ ว้าว 43 เซนครับ โตขึ้น 3 เซนติเมตรปัดทนโท35 เซนติเมตรตะเออรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มาอัปเดตมะละกอพันธุ์แขกนวลดำเนินนะครับผมตอนวันที่ 5 สิงหา 5 วันที่แล้วนะครับ วัดได้ 40 เซนนะครับเดี๋ยววันนี้มาวัดกันใหม่นะครับผมนี่แหละครับลูกนี้แหละครับผมขับรถมาเมื่อใดผมก็งงว่าเอ้าคือเป็นไงขึ้นหรือว่าผมตาฝาดมันจึงไงไว้เป็นไงว่าปานนั้นนะครับคุณผู้ชมโตขึ้นทุกวันนะครับลูกนี้ก็ตามมาจะทันแล้วนะครับ ลูกด้านบนนะครับคุณผู้ชมแต่ลูกนี้เนี่ยเปรียบเทียบนะครับไม้บรรทัดนี่30 เซน30 เซนก็คือถึงตรงนี้นะครับผมถึงตรงแค่ตรงนี้นะครับ30 เซนนี่แหละครับผมใช้สกอตเทปแปะไว้นะครับเริ่มจาก 1 เซนด้านบนนะครับผมวันนั้นวัดได้ 40 เซนใช่ไหมครับวันนี้ผมจะเอาสุดโค้งมาอย่างนี้นะครับเพราะว่าวันนั้นก็วัดแบบนี้นะครับว้าวได้ 43 เซนครับเกือบ 43 เซนกับ 43 เซนแหละครับคุณผู้ชมครับโตขึ้น 3 เซนติเมตรปัดทนโทวัดสังวาแท้ที่แน่ๆนะครับเวลาผมมองมาว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นนะครับก็คือเส้นรอบวงนะครับเรามาวัดกันก่อนรอบที่แล้วไม่ได้วัดนะครับผมวัดแล้วนะครับผมได้ 35 เซนติเมตรครับคุณผู้ชมมีอย่างมาใหญ่ไว้ใหญ่ว่าแต่ละครับโอเคนะครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม